สวัสดีค่ะ วันนี้ธิดานาคีจะมาบอกเคล็ดลับเกี่ยวกับการเตรียมดอกไม้ถวายองค์ปู่ย่าพญานาคกันนะคะ ทราบกันไหมคะว่าดอกไม้สีไหนดอกไม้ชนิดไหนกลิ่นไหนที่เราควรที่จะนำขึ้นหิ้งบูชา หรือเราควรที่จะนำถวายท่าน แล้วท่านชอบแบบไหนนะคะ วันนี้ธิดานาคีมีคำตอบนะคะค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราเตรียมขันใส่น้ำหรือว่าภาชนะใส่น้ำหรือจะเป็นพานก็ได้ หากมีลูกแก้วแบบนี้นะคะ เราสามารถนำมาแช่ในพานหรือในภาชนะสวยงามที่คุณเตรียมไว้ได้เลยค่ะเคล็ดลับที่ธิดานาคีจะบอกต่อไปนี้นะคะ เมื่อเราเตรียมน้ำใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้แล้ว กลิ่นที่องค์ปู่ย่าพญานาคชอบมากที่สุดก็คือกลิ่นมะลินั่นเองค่ะสำหรับบ้านไหนที่ไม่ได้ปลูกต้นไม้หรือต้นมะลิไว้ที่บ้านไม่เป็นไรนะคะ สามารถนำน้ำอบน้ำหอมที่เป็นกลิ่นของมะลิมาหยดลงไปในน้ำได้ และเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างนะคะ เราสามารถนำดอกไม้สีขาวแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในน้ำที่เราเตรียมไว้พร้อมกับน้ำอบกลิ่นมะลิ ก็จะทำให้บริเวณนั้นอบอวลหอมไปด้วยกลิ่นมะลิเช่นกัน ตัวอย่างเช่นบ้านของธิดานาคีเองนะคะ บริเวณนี้ก็จะปลูกต้นไม้สีขาว ซึ่งดอกมะลิเนี่ยเขาจะไม่ได้ขึ้นมาทุกฤดูกาล เราสามารถใช้ดอกไม้สีขาวที่เรามีทดแทนได้นะคะ แล้วคลิปต่อไปธิดานาคีจะมาบอกนะคะว่า การจุดธูปที่ถูกวิธีและเราควรจะใช้ธูปกี่ดอกในการไหว้องค์ปู่ย่ามีใครทราบบ้างแล้วไหมคะ ถ้ายังไม่ทราบกดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดเม้นต์ให้ธิดานาคีด้วยนะคะ ที่ช่องธิดานาคี ขอบคุณค่ะ